DSI เมื่อวานนี้นอกจากแถลงเรื่องใหญ่เรื่องรังแล้วเนี่ยก็แถลงเรื่อง สั่งไม่ฟ้อง TPI
ที่เป็นข่าวเป็นคราวก่อนหน้านี้นะคะว่าอาจจะกระทำความผิดพรบหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ปีพุทธศักราช 2535 หรือไม่นะคะเมื่อวานนี้คุณธาริศเพ็งดิตนะคะได้แถลงข่าวค่ะบอกว่าเห็นว่าพยานหลักฐานยังไม่พอที่จะยืนยันหรือพิสูจน์ความผิดของบริษัท TPI ว่ากระทำความผิดแบบนั้นจริงนะคะพนักงานสอบสวนจึงเห็นควรสั่งไม่ฟ้องผู้ต้องหาและตัวของคุณธาริศเองในฐานะอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยก็ได้เห็นควรสั่งไม่ฟ้องเช่นเดียวกันนะคะซึ่งหลังจากนี้ DSI จะดำเนินการตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาต่อไปนะคะลองฟังเหตุผลอีกสักนิดหนึ่งนะคะของอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะ
ฟัง
ผมคงจะไม่ก้าวล่วงไป กระทบกระเทือนศาลรัฐธรรมนูญนะครับว่าจะตัดสินอย่างไรแต่ว่าการที่คณะพนักงานสอบสวนของ DSI มีความเห็นว่าคดีหลักหรือคดีประธานไม่เป็นความผิดหมายความว่าเงินเนี่ยไม่ได้ถูกไซฟอนแต่เป็นเงินที่นำออกมาจ้างบริษัทแมสไซอาจริงนะครับก็ย่อมจะส่งผลต่อ ข้อกล่าวหาที่ว่าแมสไซอาเนี่ยนำเงินไปสนับสนุนพรรคโดยไม่ชอบนะครับอย่างแน่นอนนะครับไม่มากก็น้อยนะครับและขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าไม่มีใบสั่งนะครับหรือไม่ได้มุ่งกระทำไปช่วยเหลือฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดหรือเป็นการช่วยเหลือพรรคประชาธิปัตย์นะครับแต่เป็นการทำงานตรงไปตรงมาแล้วก็ตรวจสอบได้
ต้องถือว่า DSI แน่มาก หลักฐานชัดๆอย่างเนี้ยยังกล้าสั่งไม่ฟ้อง บอกได้เลยเป็นนโยบายพรรคเพื่อไทยผมจะขออนุมัติที่ประชุม เวลาใกล้เลือกตั้ง เรามีโอกาสต้องเปลี่ยนแปลง DSI ครั้งใหญ่ อธิบดีคนนี้ต้องย้าย 24 ชั่วโมง แล้วคดีนี้ ต้องหยิบขึ้นมาดูใหม่ทบทวนใหม่เพราะพยานหลักฐานชัดผมไม่ได้ติดใจเลย ถ้าเกิดประชาธิปัตย์ไม่ถูกยุบประชาธิปัตย์ไม่ผิดอะไรเลยเนี่ย พรรคเพื่อไทยก็300ขึ้น ถ้าไม่ยุบก็ไม่ยุบไม่เป็นไร ผมไม่รู้เขาคิดอะไรอยู่ แต่ผมน่ะคิดอยู่คือย้ายมึงคนแรกอะ
นี่ฮะค่อนข้างจะดุดันนะครับ
ค่ะ